จุงกะแดนแซ่บอยู่เรามากินกัน ของหวานเรานะครับแช่ตู้เย็นไว้ ลอดช่อง ที่สามเณรถวายให้ ลอดช่องที่ไม่ใช่สิงคโปร์ ว้าว นี่น้ำเชื่อม แช่เย็นไว้ ไม่รู้บูดจ้ะ แต่เมื่อวานนี้พี่น้อง ว้าว เทลงไป ว้าว ใส่น้ำมะพร้าวลงไปครับพี่น้อง ว้าว แล้วเราก็ ครีมเท่ากันนี่ ว้าวน่ากินแล้วใช่ไหมล่ะ ซิม ว้าว ใส่น้ำมะพร้าวไปอีก นี่ โอเค ลอดช่องกะทิน้ำมะพร้าว น้ำหอม ว้าว ว้าว มีลูกชิดด้วย ว้าวน้ำมะพร้าว อร่อย ว้าว อาหารเช้านี่พี่น้อง แทนอาหารเช้า หอมใบเตยหอมใบมะพร้าว ร้อนอันนี้ก็มี มันใช้ช้อนเนี่ย ใช้ข้าวหน่อยข้าวสักแถม สู้ช้อนด้วยครับ ว้าว สุดยอดเลย ลอดช่องกะทิมะพร้าว น้ำมะพร้าว จดจืด ไม่รู้ว่าถ้วยนี้ขนาดละกี่บาท น่าจะ30หรือเปล่า กรุบกรุบ ตุ๊ด วิอร่อย มีคนดูไหมเนี่ย?